นี่นี่นี่เดี๋ยวแสนโสม ทำไมทำแบบนั้นนะเป็นผู้หญิงเนี่ย
หม่อมฉันเจ็บนะพี่คะ ว้าว เสด็จพี่เสด็จพี่ล่อซะเลือดเลยอะ
เอา พูดจาอะไรเนี่ย พูดอะไรพูดให้มันดีๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ล้มมาเลือดไหลอะ
ก็ต้องดู เดี๋ยว
แรงหน่อยสิ
ถ้ามันเลือดไหลขนาดนี้นะพี่ว่าไปพบแพทย์หลวงไปให้เขาเย็บแผลให้ก่อนไป
เสด็จพี่เพคะไม่ต้องถึงแพทย์หลวงหรอกเพคะเสด็จพี่ก็เย็บได้
เดี๋ยวก่อน พี่นะไม่ได้เรียนหมอมาไอ้แบบนี้พี่ทำไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นแต่ลองดูก็น่าจะเป็นนะเพคะ
ไม่เอาเข็มเข็มพี่ก็ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี ตรงเนี้ยนี่ไง นี่ เข็มเนี้ย
นี่
เย็บได้ไหม
เป็นผู้หญิงทำตัวให้มันดีๆได้ไหมเนี่ย
ทำไมล่ะเพคะ
เออ จะมาทำแบบนี้มันไม่ตรงสเปคพี่เลยเนี่ย
สเปคของพี่เนี่ยต้องเป็นแบบไหนเหรอคนมีอายุเหรอหรือว่านักศึกษา
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะพี่เนี่ยมีเรื่องจะบอกด้วย มันเป็นความลับที่พี่ไม่เคยบอกใครมาก่อน
เรื่องอะไรเพคะ
คือพี่เนี่ย เป็นคนซาดิสนะ
ฮะ ซาดิส
เออ ดีเลย ไม่ชอบใช่ไหมถ้าไม่ชอบเดี๋ยวบอกเสด็จพ่อถอนมา
ชอบมา
เสด็จพ่อ
กชอบมากๆเลยอ่ะ
ฮะ
ตามหามานานแล้วว่าผู้ชายซาดิสอ่ะ
ชอบอีกเหรอ
ใช่
ยังไงก็ต้องแต่งใช่ไหมเนี่ย
เพคะ
ถ้าไม่ชอบก็ถอนมั่นได้นะ
ไม่ หม่อมฉันชอบ
ต้องแต่งใช่ไหม
ต้องแต่ง
อยากเห็นพี่ซาดิสใช่ไหม
อยากเห็น
พี่ดุนะน้อง
นี่ดุแล้วเหรอ จะขนาดไหนเนี่ย
ได้ เดี๋ยวเห็นดีกันพิพาทมา เอาจริงนะ องค์เจ้าชาย สุภสิทธิ์ ไม่อยากจะคิดเป็นคู่ เห็นเขามาอยู่ มองอยู่ ไม่อยากเป็นคู่ รักใคร
ทนได้
ทนได้จริงเหรอเนี่ย
ทนได้มีแรงกว่านี้ไหมอ่ะ ให้เต็มเหนียวไปเลยพี่ มีของดีอยากดู
ไม่ต้องมายั่วหรอก
ถ้ามันอร่อยอยากรู้ วันนี้ต้องดูให้ได้
เช้าก็ตุ๊บเย็น ก็ตับไม่ช้าเธอก็ตับแตกตาย
แค่นี้ซาดิสแล้วเหรอ